สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพครับผม รอคู่แข่งเดินสักครู่นะครับ คู่แข่งขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ตามมาติดติดปัดขวาไปเลยครับ ปัดขวาขึ้นสูงไปเลย มาตัวนี้ก็ ดิ่งไป คู่แข่งหยุดการเดินอยู่พักหนึ่งคิดอยู่นะครับ <coughs> มาครับ ตามขึ้นไปติดๆแยกตัวมาเพื่อที่จะมาต่อ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป เสียบขึ้นมาตัวนี้ ขึ้นไปครับ ไปนี่ครับ ปุ้มเจ็ดตัวนะครับ ตัดข้างแล้วก็ปุ้มเจ็ดตัว เสมอขอเสมอว่างั้นเอาเดี๋ยวยังยังคุณแหมยังเดินไม่จบจะรีบเสมอไปไหน ผมรู้อยู่ว่าคุณคิดได้ไกลแต่ผมคิดใกล้ๆเองนะครับ เผื่อผมแพ้แล้วเนาะ <laughs> จะรีบขอไปไหน เผื่อผมแพ้ขึ้นมาล่ะ คุณจะไม่เสียดายเหรอ มาขอเสมอเลย หมากจะไม่ถึง เหลือเยอะยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ ครับผม อืมเห็นไหมเผื่อผมแพ้ขึ้นมานั่นไง เออ คุณมาขอเสมอ กินมานี่ น้องเขาจะทำอะไรนี่ คิดผิดหรือเปล่าคิดผิดนะครับ คิดผิดเลย ผมไม่กินไปทางยี่สิบสองอยู่แล้วนะครับ อ้าวนะครับคิดผิดถนัดตาอะไรงานนี้ กระดานที่สองครับผม เดินหรือเปล่าเนาะทีนี้ กระดานที่สอง สงสัยไม่เดิน เดินแล้วครับ เดินแล้ว ขึ้นไป มานี่ โผล่ขึ้นไป มานี่ โผล่ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เป็นแนวทางซีอุย เหมือนเดิมนะครับ ตั้งเพื่อต่อ ตั้งเพื่อต่อตั้งเพื่อต่อขึ้นมา ต่อตัดข้างขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไป แทรกดีกว่าซีอุยต้องแทรก แทรกให้เยอะๆ ต่อค้ำไว้ ขึ้นมา ขึ้นไป แทรกมาแล้วเขาก็แทรกเช่นกัน ไปเข้าฮอต สามแปดขวางไว้ จะไปตัดหาง หนีออกมาแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นรูปเสมอนะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละ รูปเสมอเรา สะบัดแต่ว่าเขาไม่กินไปทางนู้นนะครับ เขากินมาเข้าฮอต น่าจะเป็นรูปเสมอ ขึ้นไป เข้ากิน ไปนี่ กินมานี่นะครับ กินเพื่อให้เราได้กินสอง กินมานี่เราก็ลงไป ทางนี้ ขวางทางหรือเปล่าหมายเลขหก ไม่ขวางทาง งั้นก็ลงไป ไม่เดินขวางทางนะครับ ขึ้นไป แวบมานี่ ไปนี่ ลงมา ไปนี่ ลงมา เสมอ <laughs> มาพบกับคู่ที่สองครับ เจอคนเดิมนะครับ เจอคนเมื่อสักครู่นี้ ที่ชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่ง เอาละแกกำลังคิด ตัวที่จะมาสู้อยู่นะครับ ขึ้นไป โผล่ขึ้นมา แม่ย่อสั้นมาเลยนะ ย่อสั้นกับอีโต้นี่เป็นของคู่กันจริงๆนะครับ ย่อสั้นกับอีโต้ เป็นหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยแสดงว่าแกรับได้หมดนะครับ สุดยอดแล้ว เป็นหมดทุกอย่าง อีโต้ก็รับได้ ขึ้นไป อืม ไหวไหมนี่ตัวนี้ เหมือนเราจะเดินผิดไหมวะ <laughs> ที่จริงต้องอุดหรือเปล่า ตัวที่เดินยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า อ่า สิบเก้าไปสิบห้า ตัวจริง ที่จริงต้องเดิน ยี่สิบหก ยี่สิบสาม น่าจะเดินผิดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ หมากออกแปลกๆดี ขึ้นไปนี่ ไปแล้ว เรียบร้อย น่า น่าจะไม่รอดเราเกมนี้ เขาหนีแล้ว แทรกกิน ถ้ามานี่ปล่อยให้กิน แล้วต่อสอง อืม แล้วต่อสอง เสร็จแล้วต่อสองตัวนี้ เขาไม่เขาไม่กินสองเราก็กินหนึ่ง เขาไม่ให้เรากินสองนะครับแต่เราน่าจะก็น่าจะแพ้อยู่หรอก ตัวนี้ น่าจะแพ้ ขึ้นมา ไป ไล่กิน เข้าไป ไล่มา โอเคโดนแล้วครับงานนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดผิดตัวเดียวแพ้เลยนะครับแม่สุดยอด ผิดไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ผิดไม่ได้เลยสำหรับคนนี้นะครับอ่ะ เสียว่าเราเสมอกันแล้วนะครับ เราชนะเขาหนึ่งทีนี้เขามาชนะเราหนึ่ง สุดยอดสุดยอด ขึ้นไป มานี่ ปัดขวาน่าจะไม่รอดปัดขวางานนี้ ขึ้นไป ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไป กองโจรนะครับ กองโจรสี่พระยา ถ้าเราชนะเขาได้กระดานนี้ จึงถือว่าเรายังชนะเขาอยู่นะครับ แต่มันจะชนะหรือเปล่า รู้สึกว่าเขาจะแข็งโป๊กเลยงานนี้ ขึ้นมา เอาละต่อทางนู้นแล้ว ขึ้นไป มาแล้ว ไป สองแรกสองแล้ว เข้าฮอตปั๊บเลย เข้าฮอตเหมือนกัน เราช้ากว่าจังหวะหนึ่ง ขึ้นไปครับ เนี่ยกระดานแรกถ้าเขา ถ้าเขาไม่เดินผิดนี่ผม ผมคือจะไม่ชนะเขาเลยนะ คนนี้ เป็นเพราะเขาเดินผิด เขาแย่ผิดพูดง่ายๆเขาแย่ผิด สงสัยเราจะไม่ชนะเขาเลย <laughs> สุดยอดเหลือเกิน มานี้ คนละตัวหรือเปล่า นั่นแหละครับ คนละตัวแล้ว กินไปกินมาก็คนละตัว ถอยร่นมานี่ กินแล้วงานนี้ มาจับกินฟรีเราเฉยๆเลย ถอยไปนู่น เอาละครับ หาทางเสมอแล้วงานนี้ เอาปิดตัวนี้ เขาหาเหลี่ยมเสมออยู่ มาทางนี้ ลงมาแล้ว ไปนี่ ขึ้นไป <coughs> ไปนี่ มาดึงฮอตไปนู่น ไปนี่ เอาละครับเข้มข้นแล้วครับเกมนี้ ย่อมานี่ ถอยมานี่ ถอยไปถอยมา ไปนี่ ขึ้นไป เผื่อฟุกชนะได้ เวลาเขากำลังจะหมดครับสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เรียบร้อยอ๋อไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย กินไปนี่ อ่าเสร็จแล้วก็ ต่อสองเอาสิบเอ็ดสิบห้าขอยอมแพ้เลย สวัสดีครับเจอคนเดิมอีกครับสามเกมรวดเลยคนเดิมเลย เอาละครับ ตอนนี้เรายัง ผลรวมเรายังชนะเขาอยู่หนึ่งเกมนะครับ ผลรวมเรายังชนะเขาอยู่หนึ่งเกม เอาละ ขึ้นไป ผลประกอบการ <laughs> ยังชนะอยู่หนึ่งเกม แต่คะแนนเขาเยอะกว่านะ คะแนนเขาเยอะกว่าผมนะครับ ถ้าเสมอกัน เขาก็เสียเปรียบเขาก็อาจจะเสียคะแนนนิดหน่อย ขึ้นไป หลบมานี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไป ถ้าฝีมือระดับนี้ เอาหมากธรรมดามาเล่นไม่ได้นะครับ ต้องหาตัวแปลกๆเพื่อให้เขาไม่คุ้นเคย เขาอาจจะไม่เคยซ้อมมาประมาณนี้ แปลกแต่ไม่แต่ไม่ได้ติดรูปแพ้นะ <laughs> อย่าเอาตัวติดรูปแพ้มาเดินนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาตัวติดรูปแพ้มาเดินไม่ไหว มาแล้วครับมานี่แล้ว เราก็ต้องเส้นไปแล้วก็เข้ากินเนาะ เสียงทองรองเลยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชม กินกาแฟตอนเช้าๆอืม กินสิ กินมาทางนี้เขาเดินมานี่ ไปทางไหนดีไปทางนี้ มานี่ ดักหน้า ผลรวมยังชนะอยู่หนึ่งกระดาน หยิบมานี่ ไปนี่ กิน ถอยมานี่ ไปนู่น ลงมานี่เลยครับต่ำสุดเลย เขาก็ถอยร่นมา ต่อ ขึ้นไป โยงมานี่ น่าจะเสมอแล้วแหละครับ เขาคงดึงฮอตไปมา นั่นแหละครับ ผมก็ลงมาที่เดิม เขาก็ไม่พลาดอยู่แล้วแหละครับงานนี้ เรียบร้อย เอาละครับจะเอาหมากไล่สู้กันเนาะทีนี้ ไป ไป ขึ้นมานี่ ไป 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 ขึ้นมานี่ ไป ไป มาแล้วครับ ตัวนี้ต้องต่อ ตัวนี้ต้องต่อเข้าไป เขาไม่แทรก เขาลงมาให้เราแทรก มานี่ก่อน ขึ้นมา มานี่ก่อน ไปนี่ ไปโน่น ถ้ากระดานนี้เสมอกันผลรวมเราชนะ แต่ถ้ากระดานนี้เราแพ้ผลรวมเสมอกันหมดนะครับ ถ้ากระดานนี้เราแพ้ ต่อ แต่ตัวนี้เหมือนเราจะไม่รอด <laughs> เหมือนเราจะไม่รอดยังไงไม่รู้ เหมือนตันๆหมดแล้วนะครับ สองตัวสิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดเดินไม่ได้แล้ว คนนี้เดินดีมาก นี่ถ้าแกไม่พลาดกระดานแรกต่อผิด แกก็คงไม่แพ้ผมเลยนะครับ แกก็คงไม่แพ้เลย หนี แทรกกิน หนี ไป มีอีกกระดานหนึ่งที่แกแพ้ เออคือเมื่อคู่คู่ก่อนหน้านี้ใช่ใช่อันนั้นแกแพ้จริงนะครับ แต่กระดานแรกเลยแกเดินต่อผิด ใช่แกมีแพ้จริงอยู่กระดานหนึ่ง เสร็จสองผม จำได้ ลืมไป ขึ้นไป ขึ้นไปเข้าฮอตไม่ได้นะเราเนี่ย ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ มานี่นั่นไงโดนขังเรียบร้อยนะครับ ต้องเคลียร์ออกไม่งั้นเข้าฮอตไม่ได้นะครับ มานี่ก่อน ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง น่าจะเรียบร้อยงานนี้ สุดยอดเลยคนนี้ ให้กิน ไปทางนี้เราไม่กินมาทางนู้นอยู่แล้วครับ ผมน่าจะแพ้แหละงานนี้ กินมาต่อมาทางนี้แล้ว ลงไปนี่ก่อนขวางทางฮอตตัวเอง ต่อแล้วนั่นไงครับเขาเอาเสมออ๋อแกเอาเสมอ ลงไป ดักนี่ ไปนี่ มานี่ก็ ไล่นี่ นี่มานี่ก็ ไล่นี่ ก็ไปนี่ ไปนี่ ไปนี่ เสมอไป ผลรวมเราชนะนะครับโอเคครับ